นะ ไม่เป็นไร เป็นกองใหญ่ไปดู บล็อกด้วย
ลูกหนัง ลูกหนังเนี่ยเนาะนี่
พอปะ เล็กไอ้บ้าน
คนนี้น้องทิวนะคะ ลูกช่างวีนะ ลูกชายช่างวีกับ เป็นน้องของไอ้เจ้าเท่ค่ะ มาช่วยงานช่างวา ฝั่งนี้เขาทำระแนงกันค่ะ โซนนี้จะเป็นครัว นี่จะเป็นคนตัด เตรียมไม้ให้ เตรียมไม้ระแนงให้ อันนี้เป็นไม้สำเร็จเราซื้อมานะคะ น้องคนนี้ผสมปูนให้ช่างวา
ลมหนาวมาอีกแล้วไหม ลมหนาวมาแล้ว หมดฝนแล้ว
โอ้ ไวเนาะ
แม่ตัดไม้ไวค่ะ <laughs> ตัดไม้ไวมีบุญ <laughs> ที่ทำไม่ทัน
เอาไว้เอาไป
<laughs> ตัดไม้ไวมาก
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวคนจริงดิดิว
อันนี้ตัดไม้ไวกดดันพวกนั้น ตัดไวก็ไม่ได้เนาะ
ตัดโซ่ เดี๋ยวทำห้าแล้วผมตัดเดียว
มันตัดทีละสองอันมันเร็ว
ตับแต่ละตับแล้วเนาะ
น้องเป็นคนตัดไม้
ทำห้าแล้วนี่
เดียวหมดทันรถ
เออ
<laughs> ตัดทีละห้านี่ได้นอน ตัดทีละห้าอันได้นอนห้าเนาะทิว นอนเบิ่งเลยเฮาบัดนี้
คนนางร้านสั่นมันคนสั่น
มันสูงเนาะ แบบนั้นแล้วเทาแล้วแม่
จะหากระซิบหา
เหลือ15 <laughs>
ได้เลยได้เป็น
เร็วๆตัวเอง5 นาทีแล้วได้2 ก้อน
ได้แล้วเอาเลย
<laughs> ช่างวาทำงานช้ามากนะคะ นะใช้แต่ลูกน้องทำนี่ หมดนี่น่าจะไอทิวทำงานเก่งสุดนะมันตัดไม้ได้ทีละ5 อันเลย <laughs> เท่ยังยอมเลยบอกจะตัดเร็วหลายกูทำไม่ทัน <laughs> โอ้เร็วมากเลย น่าทำโครงเหล็กไว้นะ
เอาไว้เท่าที่โป้มือ
<laughs>
บ้านนะ
อันนี้แม่สาให้ห่างไว้แค่ช่องละ5 เซนนะคะ เผื่อระบายอากาศ พอถึงหน้าฝนเราก็จะติดผ้าใบตรงข้างบนนู่นนะคะ
มือปักเทียนเลย
บนจากราวเหล็กอันนี้นะคะ ก็จะเป็น ใส่อิฐบล็อก
เยี่ยม
ตอนแรกว่าจะเป็นฝาเชอร่าต่อขึ้นไป แต่ดูทรงน่าจะไม่สวย เพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็น
อ่านแล้วเกินแล้วบอก
สาว
หน้าต่าง แล้วก็
พ่อแล้วสาม
นี่เหรอ
ก่ออิฐบล็อกขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน
ห่างตัดเลยนะ
ก็เลยจะไม่ใส่ เชอร่านะคะ ไม่ใส่ไม้ฝาเชอร่า
สาวนะพอ20 ก็พอ
มาฝั่งนี้เจ้านี่ก้อนที่3สู้ๆ สู้เท่ไม่ได้เลย เท่จะเต็มช่องแล้ว
ชีวิตไม่ตกต่ำเลยนะ
โอ้ มีเร็ว พักไป1 นาทีมีเร็วมาก มีแอบทำ <laughs> หันมาดูน้องทำไม้
ตัวนี้นี่
ช่างวา เติมเข้าไป3ก้อนเร็วมากเลย อิฐบล็อกก็เร็วอยู่นะ
เดี๋ยวเด้อ อยู่สูงนี่ ยิ่งสูงยิ่งหนาว
เป็ดไข่
เป็ดนั่นแหละตัวหัว
เป็ดนั่นแหละตัวทางที่ไหน
ตายแล้วที่เจองานยากแล้ว มันฟิตดิ
บ่เลยอ่ะขี้เสียง
ไปเจอขี้เสื่อมบ่ ฝั่งนี้เราก็จะก่ออิฐไปจนถึงราวเหล็กข้างบนเลยนะคะ ตรงบ่าช่างวาค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างวากับแม่สาด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ